สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สูตรหวยลาวที่2นะคะเดี๋ยวแอดจะมาขอย้อนสูตรของวันจันทร์ที่15ให้กับเพื่อนๆนะคะ เพราะแอดไม่ได้ย้อนให้กับเพื่อนๆ แอดไปรัดในสูตรอื่นให้กับเพื่อนๆไปในวันที่ พฤหัสนะคะที่ออกไปนะคะแอดก็เลยไม่ได้มาทำในสูตรที่2ให้นะคะ งั้นเราจะมาขอย้อนกันนิดนึงนะคะ ในวันจันทร์ที่15ที่เราทำทิ้งไว้กันนะคะ ผลของเขานะคะที่ออกก็คือ516ข้างล่าง45นะคะ เราถูกในชุดล่างที่แอดเน้นให้กับเพื่อนๆนะคะ ในตัวสีเหลืองเนี่ยนะคะแอดเน้นให้กับเพื่อนๆที่30 40 50 60 63 64 68และ54นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกกันในชุด หวยลาวที่2นะคะ แอดก็เลยไม่ได้ ย้อนให้กับเพื่อนๆนะคะ อันนี้เราจะมาย้อนกันในวันพฤหัสนะคะ ก็คือเมื่อวานนะคะ แอดก็ได้ทำสูตรออกมานะคะ ก็จะได้สูตรในคู่ชุดประมาณนี้นะคะ แล้ว ผลที่ออกก็คือ336ข้างล่าง93นะคะ ในสาย3ของเรานี้ไม่มีนะคะแต่ในสาย6ของเรามีนะคะก็คือ69 60 61และ62ก็ เฉียดไป1แต้มนะคะก็คือไม่ถูกนะคะ และในสาย9นะคะ เราก็จะมีอยู่ที่99 90 91และ92นะคะ เราก็เฉียดไปอีก1แต้มนะคะ เฉียดและบนและล่างนะคะ เรามีที่92แต่ไม่มีที่93นะคะเรามีที่62แต่ไม่มีที่63นะคะก็ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันในวันจันทร์นะคะที่22มิถุนายนนะคะ63นะคะ เดี๋ยวจะมาคำนวณสูตรกันต่อเลยนะคะ เราจะคำนวณสูตรนะคะโดยใช้เลขล่างนะคะ เลขล่างของเรานะคะ ก็9บวก3นะคะ เท่ากับ12นะคะ นับเพิ่มแต้มนะคะเป็น3เป็น4เป็น5นะคะ เรามาดูอีกคู่ชนนะคะ9บวก3เท่ากับ12นะคะ ใช้จุดทดหลังก็คือ2นับเพิ่มแต้มอีก1ก็คือ3นะคะ3บวกกับ4นะคะ คงที่ ก็จะได้เป็น7นะคะ7บวกกับ2คงที่7 8 9นะคะก็จะได้เป็น9นะคะ เราก็จะมาจับเป็นคู่ชุดกันนะคะ คู่ชุดที่2นะคะ 2 2 2 3 2 7และ29นะคะ คู่ชุดที่3นะคะ 3 2 3 3 3 7และ39นะคะ คู่ชุดที่4นะคะ 4 2 4 3 4 7และ49นะคะ คู่ชุดที่5นะคะ 5 2 5 3 5 7และ59นะคะ เราก็จะได้เลขคู่ชุดของเรานะคะ กับสูตรหวยลาวที่2นะคะ เราก็จะมาตัดในชุดสาย ไหนกันนะคะ แอดจะดูตัดให้นะคะเพื่อนๆ เราจะตัดกันที่สาย2นะคะ 2 2 2 3 2 4นะคะ 2 7 2 9นะคะ ในสาย3นะคะ ของเราจะมีที่3 2แล้วนะคะเราจะไม่เอานะคะ เราจะเอาที่3 3 3 7นะคะ 3 9นะคะ 2 4 6 8ชุดนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่า3 2เรามีแล้วนะคะ แอดตัดให้เพื่อนๆที่4 2นี้เพื่อ มันติดในสาย2นะคะเผื่อ4กับ2มาด้วยกันนะคะ และ2กับ3นี้อาจจะมาด้วยกันนะคะมันเป็นลูกเป็นเลขพี่น้องนะคะคือ2 3 3 2นะคะ และเลขหามก็คือ3 3เรากันไว้นะคะ ทีนี้จะเป็นตัวกันนะคะก็คือ3 3นะคะ ส่วน2 7 3 7 2 9 3 9นี้ อยู่ในสเต็ปอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นเน้นอยู่แล้วนะคะก็คือจะเน้นกันอยู่ที่2 3 2 9 3 9 3 7 4 2ส่วน2 2นี่เป็นตัวเบิ้ลนะคะแอดให้เพื่อนๆติดเอาไว้เฉยๆนะคะ 22 กับ 33 นี่เรา เพราะว่า ในหลักร้อยเขาจะมีเบิ้ลอยู่นะคะ เราต้องกันเบิ้ลเอาไว้นะคะก็คือ3บน3ล่างนะคะ กันเบิ้ลเอาไว้ ก็คือ33และ32แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะเราติดกันที่23 27 37 29 39 42กันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพบกัน กับสูตรหวยลาวที่3กันต่อนะคะตอนนี้แอดก็ทำสูตรหวยลาวที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามชมรับชมคลิปของแอดนะคะและก็มาเป็นสมาชิกของแอดนะคะแอดก็ยินดีและ ดีใจนะคะ ที่เพื่อนๆ ให้ความชอบนะคะในคลิปของแอดนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแอดไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ รับชมคลิปแอดไปตลอดนะคะ ขอขอบคุณนะคะ